ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มสองขึ้นมาค่ะ และเปิดหนังสือนะคะ ไปหน้าที่สองค่ะ ก่อนที่เด็กจะได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ครูนุชมีเครื่องหมายมาหนึ่งเครื่องหมายจะให้เด็กๆได้ดูนะคะ ว่ามันคือเครื่องหมายอะไรนะคะ ไหนคนเก่งคนไหนบอกได้บ้างคะว่ามันคือเครื่องหมายอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ คือเครื่องหมายบวกนะคะ การบวกคือการนำจำนวนสองจำนวนมารวมกัน ผลที่ได้จากการนำจำนวนสองจำนวนมารวมกัน เราเรียกว่าผลบวกนะคะ มาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ เด็กๆลองดูในหนังสือนะคะ ในโจทย์ข้อนี้ สิบเอ็ดบวกเจ็ด นะคะ เวลาที่เราบวก เราจะบวกเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ แล้วค่อยมาบวกหลักสิบนะคะ โดยเริ่มจากหลักหน่วยตัวแรกนะคะ ก็คือเป็นเลขหนึ่ง เราก็จะขีดหนึ่งขีดค่ะ ต่อไป เลขอะไรคะ เลขเจ็ดนะคะ เราก็จะขีดเจ็ดขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเราก็จะนับเลขทั้งหมดรวมกันนะคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็จะเขียนเลขแปดตรงหลักหน่วยนะคะ อืม เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ตัวเลขที่อยู่ในหลักสิบ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะคะ ไม่มีตัวบวกด้วย เราก็จะดึงเลขหนึ่งลงมา สิบเอ็ด บวกเจ็ด เท่ากับ สิบแปด เป็นยังไงคะ ง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่สอง โจทย์บอกว่า สิบสาม บวกสี่ เท่ากับ เดี๋ยวเราจะมาหาผลลัพธ์พร้อมกันนะคะ หลักหน่วยเลขตัวแรกนะคะ ก็คือเลขสาม เราก็จะขีดสามขีดนะคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไป เลขสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะนับขีดทั้งหมดรวมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราก็จะใส่เลขเจ็ดตรงหลักหน่วยนะคะ ต่อไปหลักสิบคือเลขหนึ่งไม่มีตัวบวก เราก็จะดึงลงมานะคะ สิบสาม บวกสี่ เท่ากับ สิบเจ็ด